สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ข่าวกลม น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ สนับสนุนโดย บริษัท ทอมมอส จำกัด โทร 095 056 5891
Dreamstime.com audio. Dreamstime.com audio.
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ
<clears throat>
ท่านดร.วัชรพล บุษมงคล หัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับดีครับ
หลังจากที่ท่านได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มจัดตั้งพรรคไทยก้าวหน้า ให้ท่านได้เป็นหัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้าค่ะ
ครับครับ
หลังจากกกต.ได้รับรองให้เป็นพรรคการเมืองแล้ว ท่านมีนโยบายอย่างไรบ้างคะ
เราคงต้องขับเคลื่อนการเมืองนะฮะในต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นพรรคโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะฮะสิ่งแรกก็คือเราคงจะต้องในเรื่องของการนำเสนอนโยบายให้กับประชาชนได้รู้ว่าพรรคไทยก้าวหน้าเนี่ยจะทำอะไรให้กับประชาชนนะฮะและประเทศชาติบ้างอันนี้ก็เป็นภารกิจหลักของพรรคการเมืองอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นพรรคไทยก้าวหน้าเนี่ยเกิดจากการรวมตัวของบุคคลเกือบทุกสาขาอาชีพนะฮะมาร่วมกันจัดตั้งแล้วก็มาเป็นกรรมการบริหารพรรคอันนั้นเนี่ยนโยบายหลักของเราเนี่ยเราก็คงเน้น
ค่ะ
ความทุกข์ร้อนนะฮะ ของประชาชน ในกลุ่มสาขาอาชีพต่างๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาเรื่องปากท้อง
ค่ะ
ปัญหาในเรื่องของพืชผลทางด้านการเกษตรนะฮะ
ค่ะ
ปัญหาในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยเป็นหลักส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยแม้แต่กลุ่มในภาคแรงงานก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่คิดว่าเราควรจะทำอย่างไรให้ภาคแรงงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้นะฮะไม่ว่าในเรื่องของรายได้ในเรื่องของสวัสดิการเพราะขณะนี้สวัสดิการของภาคแรงงานก็คือเป็นไปตามกฎหมายประกันสังคมนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นกฎหมายประกันสังคมนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญว่าเราจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ใช้แรงงานอย่างไรบ้างนะฮะไม่ว่าในเรื่องของประกันสังคมตามมาตรา 33 เนี่ยเราควรอย่างน้อยสุดอย่างเช่นว่าชราภาพเนี่ยเราควรที่จะมีหลักประกันที่สูงกว่านี้อย่างน้อยขั้นต่ำอยู่ที่ 5,000 นี้เป็นต้นหรือแม้แต่เรื่องของควรจะมีเงินกู้ยืมในอัตราดอกเบี้ยต่ำสำหรับช่วยเหลือในกลุ่มผู้ประกันตนหรือแม้แต่เรื่องของการรักษาพยาบาลก็ทำยังไงให้ได้รับมาตรฐานกว่าเดิมไม่ว่าเรื่องเวชภัณฑ์ไม่ว่าเรื่องของการ
ค่ะ
ยารักษาได้มาตรฐานตามมาตรฐานเดียวกันทุกโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นนะฮะรวมทั้งเราจะทำอย่างไรส่วนหนึ่งเรามองว่าเราควรจะส่งเสริมหรือผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องผลักดันให้เป็นรัฐสวัสดิการ
ค่ะ
ในระยะเวลา 5 ปี จะเป็นไปได้ไหมเพราะว่าถ้าเรามองถึงในต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าประเทศยุโรปหรือทางอเมริกาเนี่ย เขาก็จะเป็นรัฐสวัสดิการกันหมดฉะนั้นเนี่ยเราควรจะตั้งเป้านะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องของสวัสดิการสังคมเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญเป็นหลักประกันของประชาชน
ค่ะ
นะฮะเขาจะมีสุขได้อยู่ดีกินดีได้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นรัฐสวัสดิการที่รัฐจะต้องดูแลเขา
อืมค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะรวมทั้งในกลุ่มอื่นๆในภาคแรงงานไม่ว่าในเรื่องของภาครปภ.
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้รปภ.ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการรักษาความปลอดภัยประเทศไทยเนี่ยประมาณ 4-5 แสนคนเนี่ยฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่ากฎหมายทางด้านรักษาความปลอดภัยในปัจจุบันคือพรบธุรกิจรปภ. 58เนี่ยก็ยังขาดความสมบูรณ์เนื่องจากว่ายังไม่มีบทส่งเสริมให้เขานั้นเนี่ยมีความมั่นคงมีศักดิ์ศรีหรือได้รับการดูแลอย่างดี นะฮะตามหน้าที่ตามภาระหน้าที่ที่เขาพึงมีนะฮะ
ค่ะ
รวมทั้งเราจะอาจจะผลักดันเป็นรปภ.เนี่ยมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งคือ เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
อืม
ในการที่จะทำให้เขาเนี่ยมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีหลักประกันในเรื่องของความเสี่ยงให้มากขึ้น
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญที่จะมาช่วยเหลือสังคมและก็ประเทศชาติในเรื่องความสงบเรียบร้อยนะฮะซึ่งรัฐจะได้ประโยชน์ทั้งทางตรงทางอ้อมได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมก็มองว่าส่วนหนึ่งที่เรามองว่าอันนี้เป็นแนวคิดของเราว่าในฐานะที่จบเรียนรด.
ค่ะ
จบ5ปีเนี่ยซึ่งรด.เนี่ยมันก็จะมี 1-5 ปี
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นเราเห็นว่ากลุ่มรด.หรือกลุ่มกำลังสำรองเนี่ยซึ่งเป็นมีอยู่จำนวนถึง11ล้านคนเนี่ย
อืม
เราจะทำยังไงให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ย ให้มามีส่วนร่วมนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าส่วนร่วมที่จะช่วยเหลือสังคมหรือก็ช่วยเหลือประเทศชาติในรูปแบบต่างๆเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ได้รับการอบรมนะฮะมีระเบียบวินัยมีความรักชาติ
ค่ะ
มีการรักสถาบันผมเชื่อว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณค่านะฮะที่เราควรจะเห็นว่าเราควรจะส่งเสริมให้เข้ามาทำหน้าที่กับสังคมในรูปแบบต่างๆในเรื่องของการอบรมแล้วก็อาจจะเอาไปช่วยในภาคสังคมในเรื่องความสงบเรียบร้อยในเรื่องอาสาสมัครในด้านต่างๆอีกมากมายอาสาสมัครเรื่องป้องกันภัยจากยาเสพติดหรืออาจจะอาสาสมัครในเรื่องของกกต.หรืออื่นๆได้ด้วยโดยที่ผมเชื่อว่ารัฐเองเนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรมากแต่ถือว่ามีผู้ช่วยพนักงานส่วนหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
ในภาคประชาชน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าทำให้สังคมเนี่ยมีความน่าอยู่นะฮะแล้วก็
อืม
ทำให้เรื่องของความปลอดภัยในที่ทรัพย์สินต่างๆ หรือในรูปแบบต่างๆ ก็ดีเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ดีกว่าที่เราจะไม่ได้ดูแลส่งเสริมบุคคลเหล่านี้เลยเนี่ยก็อยากจะมีแนวคิดที่จะส่งเสริม บุคลากรหรือกำลังพลเหล่านี้ ซึ่งเป็นกำลังพลสำรองนะฮะเอามาใช้งานซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อ ประเทศชาติและประชาชนโดยรวมด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นนโยบาย ของพรรคไทยก้าวหน้าค่ะในวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านดร.วัชรพล บุษมงคลหัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้านะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Dreamstime.com audio. Dreamstime.com audio. Dreamstime.com audio. Dreamstime.com audio.